ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับ EP 2 นะคะ แบบฝึกหัดที่ 1 คู่อันดับและกราฟของคู่อันดับ เราจะมาลองฝึกทำแบบฝึกหัดกันก่อนนะคะ ครูจะพาทำบางข้อ และบางข้อนักเรียนต้องฝึกทำด้วยตัวเองนะคะ จากรูปจงหาพิกัดของจุด PQRSTU หนูต้องมาเล็งแล้วว่า P เนี่ยพิกัดอะไร ไม่ต้องเล็งเขาบอกมาให้ พิกัด P ก็คือ 16 ไหน P ตรงนี้ พิกัดถ้าหนูกลัวพลาดลากเลยค่ะ ลากลง เจอเลขอะไร เลข 1 x เป็น 1 ลากข้าง y คืออะไร y คือ 6 พิกัด 16 เสร็จแล้ว แค่นี้ p ต่อไปหา p แล้ว p หาเรียบร้อยแล้ว หาใครคะ q หา q วงเล็บ q มีพิกัดอะไร หนูก็มาดูไหน q q q อยู่ฝั่งซ้าย ลากลง ลากลงเจอเลขอะไรคะ เลข -6 อย่าตอบ 6 นะ มันคนละฝั่งกัน -6 อีกฝั่งหนึ่ง ไม่มีเลขอะไร แต่หนูคิดออกไหมว่ามันเป็นเลขอะไร เขาเว้นเลขอะไรไว้ เขาเว้นเลข 1 เขาละเลข 1 ไว้ไม่ให้เขียนเยอะ เลข 1 เพราะฉะนั้นพิกัด Q คือ -6 1 -6 1 ต่อไปหนูต้องหาอะไรเองคะ หนูต้องหา RSTU เอง หนูก็เขียนต่อ R R คืออะไร เขียนให้ก็ได้ R หา R ก่อน R เป็นใคร R เป็นน้องพ่อครับ อย่าตอบมานะ R ลากขึ้นไปหาแกน x ลากขึ้นไปใช้บรรทัดนะคะ หาแกน x โอ้ มันคือ -6 แล้วก็ไปอีกเท่าไหร่ มันก็ยังไม่เป็น -7 เขาเรียกว่า -6 อะไรเอ่ย ต่อไปขีดมาทางขวาเจอใครคะอยู่ข้างล่าง -6 เพราะฉะนั้น R เนี่ยตามแกน x ตามแกน x เนี่ยได้พิกัดอะไร -6 กับอีกยังไม่ถึง -7 -7 ตรงนี้ -6 มันกึ่งกลางใช่ไหมคะ -6.5 -6 กึ่งกลาง -6.5 ต่อไปอยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างมันก็คือ -6 ไป -6 ที่เหลือหนูต้องทำเอง หนูต้องทำ STU เอง อีก3พิกัด ต่อไปครูอธิบายแบบฝึกหัดนี้ก่อนนะคะ จงเขียนกราฟของจุดต่อไปนี้ พร้อมทั้งเขียนชื่อจุด ชื่อจุดก็คือ A B C อะไรเงี้ยไป A B C D E F G ไปเรื่อยๆ แล้วลากส่วนของเส้นตรงเชื่อมจุดต่างๆ แปลว่าเมื่อได้จุดมาแล้วลากเส้นหาจุด A ไป B B ไป C C ไป D ไปเรื่อยๆ จนถึง Z โดยเริ่มจากจุด A ไปตามลำดับตัวอักษรจนถึงจุด Z แล้วลากส่วนของเส้นตรงจากจุด Z กลับไปยังที่จุด A ลากส่วนเส้นตรงของจุด A ไปถึงจุด Z แล้วเหมือนงูกินหาง Z ก็ไปหา A มาดู ก่อนที่เราจะเขียนพิกัดเรามาเขียนชื่อก่อน ชื่อจุดก่อน นี้แกนนอน แกนอะไรคะ แกน x ใส่แกน x แกนตั้งคือแกนอะไรลูก แกน y กลัวพลาดใส่หมายเลขเลยก็ได้ กลัวพลาดนะ ขอซูมแป๊บหนึ่ง จุดที่ตัดกันเรียกจุด0 0 หรือใครจะเว้น 2 4 6 8 ไปก็ได้นะคะนี่คือรายละเอียดค่ะทีนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาดูว่าเราจะวาดยังไง A ก่อน A มีพิกัด 4 1 ครูไม่ได้ทำให้ดูให้หมดนะคะ ครูทำแค่ไม่กี่ข้อ A มีพิกัด 4 1 ไหน 4 4 ตัวหน้าก็คือตาม x ตัวหลังก็คือตาม y x นอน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 แปลว่า x นอน ตัวหน้า แกนนอนเป็นเลข 4 เลข 4 อยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาต้องแม่นและฝั่งขวา y y เป็น 1 บนล่าง 1 บน ตรงนี้ เจอกันตรงนี้ เห็นไหม มันจะเจอกัน ใครไม่เชื่อขีดไปเลย เจอกัน เจอไหม ตัดกันแปลว่าเจอกัน เจอกันตรงจุดตัด ลบก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นพิกัดที่เราได้ก็คือจุด A นี่ได้ละ A เขียนแค่นี้ก็พอ เดี๋ยวมันเขียนเยอะ เดี๋ยวมันจะตีกัน ต่อไป B พิกัด 6 2 x เป็น 6 หาก่อน 6 ต้องแม่นแล้วนะ 6 อยู่ฝั่งขวา x เป็น 6 ใครเป็น 2 y เป็น 2 y อยู่บนล่าง y อยู่บน ตรงนี้ 2 ไม่แม่น บางคนไม่แม่น อ่ะ 6 ตรงนี้ 6 อ่ะ 2 ตรงนี้ 2 เฮ้ย ทำไมคะ ขออภัยค่ะ 2 ตัดกันยัง ตัดกัน ถ้าคนแม่นแล้วเขาจะสังเกตอะไรสักอย่างได้ สังเกตก็คือจุดที่มันตัดกันเนี่ย 6 ก็เจอ 2 ก็เจอ เห็นไหม อยู่ข้างล่าง ลงข้างล่างก็เจอ 6 ไปข้างซ้ายก็เจอ 2 เพราะฉะนั้นจุดที่เราได้ก็คือพิกัด B หา C ให้หน่อย C พิกัด 7 5 x เป็น 7 ไหน x เป็น 7 7 ฝั่งขวา y เป็น 5 บนล่าง 5 5 อยู่ข้างบน ขึ้นไปจุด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 ตรงนี้ ตรงนี้จะเจอทั้ง ตรงนี้นะคะเดี๋ยวตรงนี้นะคะ จะเจอทั้ง 5 แล้วก็เจอทั้ง 7 เจอทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นจุดพิกัดที่เราได้ตรงนี้ก็คือพิกัดสีอะไรสีเยอะ C พิกัด C ต่อไปเอาพิกัด D ให้ซะหน่อย พิกัด D x เป็น 6 หา C x เป็น 6 x เป็น 6 จุดนี้ x เป็น 6 y เป็นจุดไหนแล้วเนี่ย C D y เป็น 3 3 อยู่ข้างบน x เป็น 6 y เป็น 3 x เป็น 6 y เป็น 3 เจอกันตรงนี้ D ทีนี้หนูก็ลาก A เอาสีแจ่มๆหน่อยนะ ลูกลาก สีอะไรดี ครูใช้ทุกสีแล้วไหมเนี่ย A ไป B A B C ไว้ C แล้วก็ D มีแง่งๆมาแล้ว มันจะเป็นตัวอะไร หาให้ E E มาหา E ให้หน่อย E มีพิกัด 4 2 x เป็น 4 x เป็น 4 ตรงนี้ y เป็น 2 ตรงนี้ เจอกันก็คือตรงนี้ D เฮ้ย A B C D E E ขออภัย E E ต่อไป F มีพิกัด 1 5 x เป็น 1 x เป็น 1 เจอแล้ว y เป็น 5 x เป็น 1 y เป็น 5 เจอกัน 1 5 ตรงนี้ จุดไหนคะ F ลองลากก่อนสิ นักเรียนสามารถใช้ดินสอลากให้มันเรียบร้อยก่อน แล้วค่อยลงปากกาหรือปากกาสีได้นะคะ E F O จะเป็นตัวอะไร ทีนี้นักเรียนทำเดี๋ยว มาครูอีกสักหน่อยก็ได้ ครูไม่รู้เรื่อง ต่อไป G x เป็นลบ3 ลบ3 x เป็นลบ3อยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาลบ อยู่ฝั่งซ้าย ลบ3นี่ G y เป็น3อยู่ข้างบน เจอกันตรงนี้ พิกัด G ต่อไป H H ลบ4 2 x เป็นลบ4 x เป็นลบ4เจอไหมคะ x เป็นลบ4 y เป็น2อยู่ตรงนี้ H ทีนี้ก็ลากโยงหากัน S E N O รูปอะไร นักเรียนระบายสีตกแต่งให้สวยงามนะคะ แล้วก็ นำส่งครู ทีนี้ให้นักเรียนทำถึง Z แล้วก็ เสร็จเรียบร้อย Z แล้วโยงมาหาใคร Z แล้วก็ต้องโยงไปหา A ใครไม่ทันสต็อปไว้แล้วก็จดตามนะคะหน้าถัดไป นี่ จงหาพิกัดของจุดต่อไปนี้ 1. จุดที่อยู่เหนือแกน x อยู่เหนือแกน x เป็นระยะทาง 4 หน่วย และอยู่ทางซ้ายของแกน y เป็นระยะทาง 3 หน่วย อะไรคืออยู่เหนือแกน x เพราะฉะนั้นถ้าหนูอ่านเฉยๆมันจะงง เพราะฉะนั้นวาดรูป รู้จักแกน x เนาะลูก แกน x แกน y แกน y อยู่เหนือแกน x แปลว่าอยู่ข้างบน อยู่เหนือแกน x เป็นเท่าไหร่ เป็นระยะทาง 4 หน่วย วัดจากตรงไหน เราต้องใช้ y เป็นตัวช่วย เหนือแกน x เป็นระยะทาง 4 หน่วย ขึ้นไป 4 หน่วย นี่ และอยู่ทางซ้ายของแกน y แกน y ก็คือแนวตั้ง แกน y แนวตั้งสีเขียว แล้วอยู่ทางซ้าย ซ้ายของแกน y แปลว่าซ้ายอยู่ทางนี้ ซ้ายของแกน y เป็นระยะทางเท่าไหร่ลูก เป็นระยะทาง 3 หน่วย 3 หน่วย แต่อยู่ทางซ้ายของแกน y เขาเรียกว่าค่าติดลบ เพราะฉะนั้นมันตัดกันตรงไหน ตัดกันตรงไหน ตรงนี้ พิกัดที่ได้ก็คือพิกัด -3 กับอะไรคะ 4 เห็นไหม x เป็น -3 y เป็น 4 แค่นี้ ข้อ 2 ทำเอา ข้อไหนให้ทำให้ดู เอาข้อ 2 ทำเอานะ ข้อ 3 จุดที่อยู่บนแกน x และอยู่ทางขวาของแกน y จุดที่อยู่บนแกน x ใบให้ จุดที่อยู่บนแกน x อยู่บนแกน x อยู่บนแกนอยู่ข้างบน และอยู่ทางขวาของแกน y แกน y อยู่ทางขวาของมัน ทางขวาของแกน y เป็นระยะทาง 10 เท่าไหร่ 12 หน่วย 12 จุดที่อยู่บนแกน x แปลว่าอยู่ตรง x ก็ได้ หรือจะอยู่ข้างบนก็ได้ แต่ถ้าอยู่ข้างบนต้องบอกว่าอยู่ข้างบนเป็นระยะทางกี่หน่วย แต่ข้อนี้เขาบอกว่าอยู่บนแกน x แปลว่าอาจจะเป็นจุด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 ในนี้บนแกน x ก็ได้ อยู่บนแกน x เฉยๆ และอยู่ทางขวาของแกน y เป็นระยะทาง 12 หน่วย พิกัดเนี้ยเขาเรียกว่าพิกัดอะไรลูก อยู่บนแกน x เฉยๆอะ อยู่บนแกน x แปลว่า มี x แต่ไม่มี y 12 อ้าวทำให้แล้ว ว่าจะใบให้เฉยๆไม่เป็นไร ข้อ4อใบให้จริงๆนะข้อ4ไม่ทำให้แล้วนะ จุดที่อยู่ทางซ้ายของแกน y อยู่ทางซ้ายของแกน y จะเผลอทำให้ไหมเนี่ยแกน x แกน y อยู่ทางซ้ายของแกน y ตรงนี้ เดี๋ยวสีเขียวซ้ายของแกน y เขียวนะซ้ายของแกน y 2 หน่วยอ่ะ2โดยที่พิกัดที่1และพิกัดที่2เท่ากัน พิกัดที่1คือตัวหน้าพิกัดที่2คือตัวหลังเท่ากัน ใบให้แค่นี้เพราะฉะนั้น พิกัด คืออะไร เนี่ย จะตอบอะไรเนี่ยเห็นตรงๆแล้ว ทำส่งครู พิกัดที่1กับพิกัดที่2เท่ากันตอนนี้บนกราฟเรารู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าพิกัดมันคือเลขอะไร พิกัดที่1คือเลขอะไร ต่อไปข้อ4จากเงื่อนไขที่กำหนดให้ ต่อไปนี้จุด พิกัด x y อยู่จตุภาคใด ย้อนความคำว่าจตุภาค จตุภาคก็คือระนาบ ที่แบ่งเป็น4ระนาบบนแกน x y ที่แบ่งเป็น4จตุภาคจตุภาคที่1 2 3 4ใครอยู่จตุภาคที่เท่าไหร่บ้างมาดูข้อ1เมื่อ x เท่ากับ3 y เท่ากับลบ2ดูนะ x เท่ากับ3 3อยู่ประมาณนี้กะเอา เราไม่ต้องเอาสเกลเป๊ะเราอยากรู้จตุภาคเฉยๆ y เท่ากับลบ2ลบ2อยู่บนอยู่ล่างอยู่ล่าง เพราะฉะนั้นมันจะมาหากันข้างล่างใช่ไหมคะจตุภาคเนี้ยมันคือจตุภาคที่เท่าไหร่1 2 3 4ตอบจตุภาค ที่4ข้อ2ทำเอามาข้อ3ข้อ3นี่แกน x แกน y x เป็นลบ5ลบ5อยู่ทางไหนคะอยู่ทางซ้าย ลบ5 y ลบ3อยู่บนล่าง ลบ y ลบ y ล่างถีบลงมาข้างล่าง เพราะฉะนั้นมันเจอกันอยู่ข้างล่าง ล่างซ้ายใช่ไหม เรียกว่าจตุภาคเท่าไหร่1 2 3จตุภาคที่3จตุภาคที่3ข้อ4ทำเอา มาข้อ5ไกลละไกลละข้อ5เมื่อ x เท่ากับลบ4 y มากกว่า0คืออะไรบะ คืออะไรทีนี้คืออะไร อ่ะ ทำอะไรไม่ถูกวาดกราฟหรอ x เท่ากับลบ4รู้แล้ว x เป็นลบ4ตรงนี้ลบ4 y มากกว่า0 y แกน y มากกว่า 0 แปลว่า 0 อยู่ตรงนี้ มากกว่า 0 ก็คือขึ้นข้างบน ขึ้นข้างบน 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 เพราะฉะนั้นอยู่จตุภาคที่เท่าไหร่ลูก ขึ้นข้างบน จตุภาคที่ 3 เห็นไหม -4 อยู่ตรงนี้แล้วก็ขึ้นข้างบน ต้องอยู่จตุภาคที่ 3 ข้อ 6 ทำเอง ให้ y มา แต่ว่า x มากกว่า 2 ต่อไป 7 เมื่อผลคูณของ x และ y เป็นจำนวนบวก ผลคูณคิดอะไรไม่ออก เขียน x เขียน y ผลคูณของ x และ y เป็นจำนวนบวก ย้อนมาเรื่องจำนวนเต็ม จำนวนเต็ม ผลคูณเป็นบวก อะไรคูณกันได้บวกบ้าง เดี๋ยวครูเขียนให้หมด ลบ คูณบวก เท่ากับ บวกคูณลบ เท่ากับ ลบคูณลบ บวกคูณบวก จำได้ไหมคะ เครื่องหมายต่างกันคูณกัน จะได้ค่าลบ เครื่องหมายต่างกัน เครื่องหมายเหมือนกัน ลบคูณลบ บวก บวกคูณบวก บวก แปลว่า เมื่อผลคูณของ x และ y เป็นจำนวนเต็มบวก ถ้า x เป็นบวก y ก็ต้องเป็นบวก จตุภาคที่เท่าไหร่ x เป็นบวก บวกได้หมด y ก็เป็นบวก เจอกันอยู่จตุภาคเท่าไหร่ลูก จตุภาคที่ 1 จตุภาคที่ 1 จตุภาคที่ 1 อย่างเดียวไหม ถ้า x เป็นลบ x เป็นลบสีเขียวนะ y เป็นลบอยู่ข้างล่าง มันจะเจอกันที่ไหน จตุภาคที่เท่าไหร่ จตุภาคที่ 1 2 3 ข้อ 7 กับข้อ 8 คล้ายกัน ข้อ 8 ลองไปทำ เมื่อผลคูณของ x และ y เป็นจำนวนลบ ใบให้ จืดๆ แค่นี้ จบไปแล้วนะคะใน EP ที่ 2 นักเรียนทำแบบฝึกหัดให้เรียบร้อย แล้วก็ถ่ายรูปส่งครูด้วยนะคะ